มาดูชุดแขนบุ้งกี๋ สำหรับรถไถนา Tractor นะฮะ เป็นชุดตักเป็นอุปกรณ์เสริม สำหรับใส่รถไถนา Tractor ก็ประมาณสัก ยี่สิบแรงขึ้นไปนะครับ สิบกว่าแรงก็พอใส่ได้นะฮะตัวบุ้งกี๋เนี่ยกว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนนะ นะครับ ตัวขายาวประมาณสองเมตรสองเมตรสิบอยู่ประมาณนี้นะครับรีวิวให้ลูกค้าดูคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ นะฮะ ก็ใส่ได้หลากหลายยี่ห้อแหละครับเป็นของเก่าญี่ปุ่นมามาพร้อม control เลยครับตัวนี้นะ มี control อ่ะ control สี่ทิศทางนะครับ นี่นะ สวยครับตัวนี้ ช่วงฐานตรงนี้นะฮะ ช่องว่างตรงนี้ก็ประมาณแปดสิบเซน นะ นะครับ แปดสิบเซน ตัวนี้ปั๊มของ KUBOTA มานะ ปั๊มของ KUBOTA มานะครับ นี่นะ แขนแขนยาวเนี่ยประมาณสัก สองเมตรสองร้อยเซนติเมตร นะฮะ มีอุปกรณ์มาพร้อมเลยนะครับตัวสีส้มนะ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอีกหลากหลายนะครับบนเนื้อที่สิบกว่าไร่นะครับ ก็ ท่านใดสนใจซื้อเหมาเราก็ยินดีนะครับ ขายยกทั้งหมดเลย นะ มีสินค้าหลากหลายนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe นะ เข้าไปข้างหลังลึกๆเลยนะครับ นะ มีรถขุด Backhoe มีกระเช้ามี เครื่องจักรต่างๆหลากหลาย ก็พยายามรีวิวให้ลูกค้าดูเพื่อประกอบการตัดสินใจครับ บางท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกลงมาก็ ยินดีจัดส่งให้ได้นะครับ นี่นะดูแกน แกนก็สวยนะครับ ไม่มีรอย เออนะ แกน แกนนี้ไม่ถึงนะครับ ลงมาไม่ถึงนะ มีคราบคราบพวกนี้ลงมาไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ control ตัวนี้เหล็กประคองเหล็กล็อก control มาเดิมๆสวยๆครับอุปกรณ์ครบ ตัวนี้ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับ Tractor Backhoe สาขาปากท่อราชบุรี นะฮะ ก็พยายามรีวิวให้ดูทุกจุดนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะฮะ จะได้ครับสวยครับ โอเคนะครับ